สวัสดีครับผมวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็รีวิวส่งงานนะผมลูกค้าจากกรุงเทพผมนัดเข้ามา เป็น Yaris ตัว J นะ สองพันสิบหก ตัวนี้ กระจกเดิมผมก็เป็นแมนนวลทั้งหมดนะครับ เป็นการโยกนะ ปรับมือพับมือนะครับ มีลูกค้าก็มาใส่ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าผมแล้วก็ ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ มอเตอร์อะไรแท้ก็เป็นอะไรแท้ทั้งหมดนะผมก็ใช้มือพับได้แบบนี้นะไม่ต้องกลัวนะครับ ก็รับประกันดูแลให้นะสามปีผม ตัวมอเตอร์ นี่ครับก็เป็น ปีสิบหกนะสองพันสิบหกนะครับผม มีการเข้าสายเข้าปลั๊กอะไรก็มีปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยผมกระจกนะปลั๊กที่ตัวรถนะเวลาถอดอะไรก็จะง่ายนะครับ เสียบปลั๊กเข้าในแผงประตูผมยังไม่ได้ใส่นะ แล้วก็ใส่ตอน รีวิวเสร็จนะ ก็ใส่แป๊บเดียวนะครับไม่นาน อันนี้ก็จะเป็นอะไรเก่ามันนะที่อยู่ในกระจกผมที่เปลี่ยนออกนะครับประมาณนี้นะครับ ถอดออกให้หมดอันไหนไม่ได้ใช้นะครับผมก็ใส่ยัดเป็นตัวไฟฟ้าเข้าไปนะ รูน็อตทุกอย่างตรงกันหมดนะครับ ก็ล็อกรถ จกกับพับเก็บให้สะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนนะผม ก็ใช้มือพับนะแบบนี้เลยนะครับ นี่แผงประตูข้างฝานะครับก็ยังไม่ได้ใส่นะผมจะดูว่าผมใส่ปงใส่ปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะผมนี่ง่ายต่อการถอดนะ สวิตช์ก็อยู่นี่นะครับ ก็เป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะ อ่านี่ก็จะเป็นการไอ้ฝาปิดที่อยู่ตรงนี้ผมที่เป็นเป็นการโยกนะ เป็นของรุ่น J นะครับ นี่ก็ กดพับเข้ามาเดี๋ยวมันก็วิ่งหาตำแหน่งของมันนะ ไม่ต้องกลัวนะผมไม่ดีจริงผมไม่กล้ารับประกันแน่นอนนะครับ สามปีนะครับ ปรับเลนกระจกนะก็ control ที่สวิตช์ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับซ้ายก็ปรับ นี่ครับ สะดวกสบายแน่นอนนะของเดิมเป็นก้านโยกนะผมก็ต้องเอื้อมไปโยกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ย ถ้ามันขับหลายคนก็จะลำบากนะตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบห้านาทีนะครับผม โอเคอ่า ในลูกค้าอยู่กรุงเทพนะครับ ยัดเข้ามา โอเคก็เดี๋ยวใส่แผงประตูให้ก็ส่งรถได้เลยนะครับ จอดรถดับเครื่องปิดประตูสนิทหมดทุกบานนะ เซ็นทรัลล็อกทำงานนะเดี๋ยวก็พับเก็บให้แบบนี้เลยนะครับ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ช่างกอบชลบุรีผมก็ยินดีให้บริการนะนี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ